สวัสดีครับท่านผู้ชมมาครับวันนี้ตาอ้วนชวนหิวนะครับเสนอเมนูบ้านๆอีกแล้วนะครับหากินยากนะครับ ซี่โครงหมูต้มใบมะขามนะครับมันจะออกเปรี้ยวๆนะรสรสชาติของมัน วัตถุดิบก็มีไม่มากครับซี่โครงหมูต้มใบมะขามก็มีซี่โครงหมูนะครับเนี่ยครับ อ่าซี่โครงหมูใบมะขามหลักๆเลยนะครับใบมะขามอ่อนนะ แล้วก็หัวหอมหัวกระเทียมข่าตะไคร้นะครับมีแค่นี้นะครับผมส่วนเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาผงปรุงรสแค่นั้นเองนะครับไม่ไม่ยากไม่เยอะนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับคือขั้นตอนการทำเนี่ยคือหนึ่งเลยนะเราต้องเอาหมูเนี่ยเราไป ไปต้มก่อนนะครับไปต้มต้มจนเปื่อยครับให้ต้มทิ้งตั้งไว้สักพักเลยครับจนเนื้อเนื้อเนื้อของซี่โครงเนี่ยเนื้อที่เนื้อเนี่ย มันจะหลุดออกจากซี่โครงมันจะเคี้ยวง่าย นะครับมันจะหลุดออกซี่โครงเนี่ยมันจะเคี้ยวง่ายก็คือต้องต้ม เหมือนต้มทิ้งไว้สักพักให้มันเปื่อยเลยนะครับผมแล้วค่อย เอาขึ้นมาปรุงใส่ใบมะขามโอเคนะครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับขั้นตอน ต่อไปนะครับคือขั้นตอนเอาซี่โครงนะครับไปต้มเลยครับไปต้ม น้ำยังไม่เดือดก็ใส่ไปได้นะครับ ทิ้งไว้เลยครับต้มทิ้งไว้เลยครับเพื่อต้องการให้มันเปื่อย แล้วเอาข่าใส่ไป ไอ้ตะไคร้ใส่ไปข่าใส่ไปอ่าแค่นั้นเอง
ตะไคร้
แล้วก็รอรออย่างเดียวยังไม่ต้องคนมากนะเดี๋ยวผมกดมันก่อน อ่ะรอรอให้มันเปื่อยแค่นั้นนะ ทิ้งไว้ให้น้ำตะไคร้เนี่ยมันดับคาวจากเลือดในซี่โครงเนี่ยครับผมก็รอให้มันเปื่อยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมันเปื่อยแล้วทิ้งใช้เวลานิดนึงนะครับมันต้องใช้เวลานานพอสมควรเพราะเมนูเนี้ยมันต้องใช้เวลาในการตุ๋นให้มันหลุดเนี่ย ก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวยังไงก็ ตัดกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผม มาถ่ายลงเลย ดูครับรอให้น้ำเดือด เอาละครับท่านผู้ชมเดือดแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับดูครับฝนตกครับย้ายมาอยู่บนโต๊ะเลยนะครับ ย้ายมาเลยนะครับ ซี่โครงหมูกำลังเปื่อยเลยนะครับผม ซี่โครงกำลังเปื่อยเลยครับหลังจากต้มไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีครับผม เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมอ่าเริ่ม
ฝนฝนตกปอแปะปอแปะ
เริ่ม เปื่อยแล้วครับผมนี่ครับหลุดลุ่ยแล้วครับ ลุ่ยแล้วครับเมื่อกี้ลองชิมเดือดแล้วนะครับผมเนี่ยเดือด โอเคมาขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ มา ขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับนี่ หัวหอมกระเทียมนะครับผมจะเอาตำเลยนะครับ ตำเลย เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ฟังเสียงแล้วกันเนาะ เป็นฉุกละหุกใส่โต๊ะ นะครับเอาใส่เลย หอมกระเทียมใส่เลยนะครับหัวหอมอ่ะคือเพิ่มความหวานกระเทียมเพิ่มความหอมนะครับ ตำเลยนะครับมาท่านผู้ชมดูนะครับ ตำเลย เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับเพราะว่ามันกระเด็นเดี๋ยวมันตก
ฟังเสียงเอาแล้วกัน
ไม่เสียงกันแล้วกันครับดูหมูเดือดไปพลางๆก่อนนะครับวัตถุดิบก็มีอะไรบ้าง สิ่งที่เพิ่มมาคือพริก พริกนะครับ พริกแห้งครับพริกแห้งคั่วแล้วก็พริกขี้หนูครับผมแต่ว่าผมจะใส่แบบว่าไม่ไม่ทำอะไรเลยนะปล่อยให้มันลอยเป็นลูกโดดสวยๆแล้วก็เผื่อคนที่ไม่กินเผ็ดอย่างเงี้ยแม่ผมเขาไม่ค่อยกินเผ็ดไง ก็จะ ครับผมให้พอ แหลกๆหน่อยครับ เพื่อให้หัวหอมมันหอมนะครับผม
โอ้โห
มา โอเคครับผม ไม่ต้องแหลกมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปตุ๋น ต้มอีกทีมันก็จะนิ่มนะครับนะหัวหอมนี่ช่วยเพิ่มความหวานนะครับ นะครับ ใส่ไปเลยนะกระเทียมหัวหอมนะครับ นี่ครับไม่ต้องแหลกมากครับ ตำเพื่อให้น้ำหวานของ หัวหอมมันออกมาครับ เพื่อดับกลิ่น ให้มันหอมด้วยครับเพื่อดับกลิ่นซี่โครงนะครับน้ำซี่โครง บางที นี่เป็นไงครับเสียงโคตรลั่นเลยครับฟ้าผ่าด้วยโอ้โห
โอ้ อยากกินอยากกิน
โคตรเลียวโคตรเลียวแม่อยากกินก็ต้องทำให้นะครับ มา โคตรเลียว โอ้โหเสียงฟ้าร้องแล้วผมนี่สู้ชีวิตมากเลยครับ
ใส่นี่ไปเลย ใส่นั้นไปเลยจะได้
สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอคนให้เข้ากันก่อนนะครับท่านผู้ชม มา ขั้นตอนต่อไปครับผมใส่ใบมะขามเลยนะครับ
นวดเนาะให้เปรี้ยวมา
ทิ้งไว้ ใส่ใบมะขามเลยนะครับใบมะขามอ่อนนะครับ ใส่ไว้เยอะๆเลยครับเพราะว่ามันเวลามันนั่นมันก็จะ แฟบลง แล้วมันก็จะ นัว นัวเปรี้ยวใบมะขามนะครับผม ก็เนี่ยครับใส่เลยนะครับใบมะขาม ล้างแล้ว ล้างถึงไว้แห้งแล้ว
โอ้กินฝนตกๆเนี่ยเนาะสดร้อน
อ่ะ โอ้ โคตรสู้ชีวิตเลยตาอ้วนชวนหิว แม่อยากกิน กระดูกหมู ต้มใบมะขาม โอ้โห ใบมะขามผมไม่ตำนะครับผมใส่เป็นอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า
ๆเห็นกันไหมอะ
เดี๋ยวมันก็จะนวดกันเองครับผม มาดูนะครับท่านผู้ชมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับมาดูนะครับใบมะขามมันจะเหี่ยวไวครับโดนความร้อนมันจะเหี่ยวไว ดูครับท่านผู้ชมเมนูบ้านๆเลยครับ
เขาเรียกสลด
ใคร เออสลดใครไม่เคยกินบ้างอ่ะยกมือขึ้นเลยนะครับผมมากินประจำครับ
ร้อนๆอากาศเย็นๆฝนตกอย่างนี้เนาะชื่นใจ
อ่ะดูนะครับ
โล่งคอ
มา โล่งๆเลยนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม ผมคนหน่อยนะครับให้มันเคล้าให้มันเคล้า มาแล้วก็ ตุ๋นไว้เรื่อยๆนะครับตุ๋นไว้ให้มันใบมะขามมันสลดเลยนะครับผมให้ความเปรี้ยวมันออกมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคครับ เอาละครับท่านผู้ชมใบมะขามสลดแล้วนะครับดูนะครับ ใบมะขามเริ่มเริ่มสลดแบบมากๆแล้วครับ เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนว่า มันออกรสเปรี้ยวหรือยังนะผมลองชิมดูนะ อืมมาแล้วรสเปรี้ยวมาแล้ว รสเปรี้ยวมาแล้วครับ มา มีทำการปรุงเลยนะครับผม ฟ้าก็ลงด้วยนะครับผมก็นะ มานะครับปรุงเลยนะครับนี่นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะสีขาว แล้วแต่บางคนเขาไม่กินนะครับแต่ผมใส่หน่อยนะครับเพื่อให้นัว อ่าผมปรุงรสสี น้ำตาลนะครับนะนะครับผม มา แล้วก็ใส่ น้ำปลานะครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เลยนะครับปรุงแล้วคน คนให้เข้ากันนะครับ
ความเปรี้ยวเราได้จากยอดมะขามอ่อนแล้วเนาะ
อ่าเปรี้ยวได้จากมะขามแล้วนะ โอเคนะครับ
ใบมะขาม
ผมแค่แค่ปรุงเค็มนิดหน่อยเพราะว่าเค็มยังไม่มีเลยนอกจากผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลา ก็ก็คงเค็มไม่มากหรอกครับผมเพราะว่า มันเยอะอยู่นะครับเนี่ยก็ปรุงให้พอดีสัดส่วนของมันนะครับผมจะไม่ค่อยกินเค็มเท่าไหร่หรอกครับก็จะออกเปรี้ยวนำอย่างแรกเลยของผมนะครับเปรี้ยวนำนัวแค่นั้นเอง มาความหวานจากหัวหอมนะครับน้ำตาลไม่มีนะครับเมนูนี้นะครับ มา
ง่ายเนาะพูดถึง
อืมเมนูง่ายๆบ้านๆเลยครับ น้ำตาลก็ไม่ต้องใช้นะผมใช้ความหวานจากหัวหอม มาเดี๋ยวผมชิมอีกที
ซดน้ำร้อนๆฝนตก
อืมมาลองชิมทีนะครับ เฮ้ยได้ได้แล้ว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  เปรี้ยวอีกนิดนึงเราเป็นคนชอบกินเปรี้ยวไงอยากได้เปรี้ยวอีกนิดนึงรอรอให้มะขามมันเปรี้ยวเดี๋ยวตุ๋นไว้แป๊บนึงนะครับผม
รอยอดมะขามออกเปรี้ยวหน่อยเนาะ
อืม รอให้มะขามมันสลดให้สุดเลยให้มันเปื่อยเลย มันจะอมเปรี้ยวน้ำทีนี้มันอมเปรี้ยวก็นัวแล้วครับผมสุดยอดเลยครับผมมาอีกสักครู่เรามาตักลงจานกินข้าวกันเลยนะครับโอเค เอาละครับท่านผู้ชมมา เรียบร้อยแล้วครับยอดมะขามสลดแล้ว มาหน้าผมจะปรุงอีกอีกอีกครั้งหนึ่งคือนี่ครับแต่งหน้าสีนะครับใส่ลูกโดดนะครับก่อนจะตักลงจานนะครับผม มา มา แค่นั้นเองครับให้ความหอมของพริกป่นลงไป มา แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากครับมาตักลงจานเลยครับฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วครับ กลัวครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปนั่ง หลบแล้วครับเดี๋ยวจะลองชิมดูสัก สักถ้วยหนึ่ง มาลองลองดูนะครับท่านผู้ชม มา มา ซี่โครงหมูใส่ใบมะขามนะครับโอ้โหบายตาอ้วนชวนหิวนะครับผมดูนะครับเป็นไงครับน่ากินไหมครับมาผมวางแล้วนะครับ มา เรียวกันเลย มา โอ้สี แต่งหน้าอีกนิดนึงอ้าวโอเคมาเรียบร้อย หิวแล้วหิวแล้วมาลองชิมกันเลย ข้าวสวยร้อนๆเตรียมไว้แล้วมา มานี่นะครับฝนก็ลงฟ้าก็ร้อง มา เอาสวยร้อนๆนะครับ
ฟ้าฝนเป็นใจ
ชิมเลยนะครับขออนุญาตชิมเลยนะครับท่านผู้ชมมาอร่อยด้วยกันเลยครับอย่างแรกผมซดน้ำร้อนๆก่อนเลยครับ อืมอากาศเย็นๆอืมอีกทีอีกที ขอเป่าก่อนนะ
อื
อ๋อ อากาศเย็นๆโอ้โหสุดยอดเลยเว้ยได้น้ำเปรี้ยวๆนัวๆ
ม
โอ้น้ำอร่อยว่ะ มีลูกโดดนี่มีลูกโดดด้วยนะ อืมหอมอ่ะ อืมมาคลุกข้าวคลุกข้าว คลุกข้าว คลุกข้าวคำโตๆนะครับ อืม
ดูกระดูกหลุดไหม
มีกระดูกนะกระดูก ลุยไหมครับลุยไหมครับดูนะ อืม ลุยหมดเลย อือลุยหมดเลย เปิดปากเลย
ตาอ้วนกินกระดูกไหนไหนขอกระดูกชัดๆอีกที
อ่ะอ่ะ อ่ะกระดูกนะ
กระดูกชัดๆโอ
สมคำล่ำลือที่เราตุ๋นได้ไหม โอ้ยร้อนร้อน้ร้อนร้อน
ย
ร้อน โอ้ยฟ้าก็ผ่า นะครับมา ดูนะครับ โอ้ยร้อนร้อน นี่ครับโอ้ยร้อนใจเย็นครับท่านผู้ชม
ควันขโมง
มา อืม อืม หลุดหมดแล้วครับเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย อืม อืม หลุดเลยครับเนี่ยนะครับ สุดยอดเลยอร่อย มามากินยั่วสักหน่อยอ่ะหัวหอมเพิ่มความหวานนะครับนะครับคลุกข้าวเลยครับ อือหือ อือหืออร่อย อืม มากระดูกกระดูกกระดูก กระดูกผมสั่งให้เขาหั่นแบบไม่เยอะมากครับไม่ใหญ่ อือหือ อือหือ หลุดครับเนี่ย หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ มามา โอ้ยมีกระเทียมมีกระเทียมของโปรดมา น้ำซุป อือหือ มาซดน้ำหน่อย น้ำหน่อยครับ อือหือ สุดๆโอ้สุดยอดเลยอ่ะน้ำมันอร่อยว่ะ มาขอเป่าก่อนนะ อือหืออือหือ อืม สุดยอดเลยครับ อืมท่านผู้ชมไงผมกินไม่พูดเลย อืม
อร่อยลืมพูด
อืมอร่อยลืมพูดเลยครับผมท่านผู้ชม ไม่ได้อวยตัวเองนะครับก็ลองอยากให้ลองชิมครับว่าผมทำเป็นยังไงบ้าง นี่ครับนี่กระเทียมนี่ก่อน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 ละก่อนปิดคลิปนี่นี่ผมไปเจอในกระทะนี่กระเทียมนี่ครับ นี่ครับมันจะนุ่มๆนะครับถ้าอันไหนที่ไม่แตกก็คือนี่เลย อืม นุ่มละลายหรือเปล่าครับ โอเคครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆบ้านๆเลยนะครับผม เป็นเมนูซี่โครงหมูต้มใบมะขามนะครับผม ตาอ้วนชวนหิวฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้อาจจะเฉพาะกิจนิดนึงเพราะว่าฝนตกผมก็ลกๆนิดนึง
ฟ้าฝนไม่เป็นใจ
เออผมก็ลกเลยครับผม โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับทำง่ายๆทำได้เองนะครับ เมนูบ้านๆเลยนะครับสวัสดีครับ